ให้กล้องดูเลขอะไร กล้องกล้องดูให้กล้องดูเลข
โดนธูปนะ สี่
อ่าเอาขออีกเลขนึง ให้กล้องดูเลขอะไร
ระวังโดนธูป แปด
อ่าอีกเลขหนึ่งกล้องดูเลขอะไร
ห้า
อ่าสี่แปดห้าอาสา อ่าสวัสดีนะครับท่านผู้ชม <laughs> เอ่อวันนี้ลุงยาก็มา เอ่อมารำแก้บนแล้วก็อ่าไหว้อาหารข้าวหวานอ่าแม่ย่าตะเคียนทองนะครับ ที่งวดที่แล้วเอ่อ ลุงยาจุดธูปเสียงทายได้อ่าเจ็ดหกสี่นะครับ แต่ปรากฏว่าธูปเสียงเสียงทาย อ่าธูปเสียงทายเลขเลขไม่ชัดนะครับ จึงไม่ออกแล้วก็ไปออกเลขที่หลานน้อยจับนะครับ หลานน้อยจับให้ก่อนเนาะจับได้สี่แปดห้านะครับ ซึ่งลุงยาก็อ่า ไปซื้อลอตเตอรี่นะครับแปดห้าห้าแปดเนาะ <laughs> ก็ปรากฏว่าถูกสองตัวนะครับห้าแปดเนาะอ่าก็จึงมา อ่ารำถวายแม่ย่าหนึ่งเพลงนะครับ แก้บนเนาะแล้วก็ถวายอาหารข้าวหวานน้ำแดงนะครับ อ่าแล้วก็เดี๋ยวอ่าลุงยาก็จะ อ่าถวายเงินด้วยนะครับ ถวายสังฆทานธรรมทาน อ่าสร้างพระปฏิมากรอุทิศบุญให้แม่ย่าด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวไปทำบุญที่วัดนะครับ อ่าเดี๋ยวตอนนี้ลุงยาก็จุดธูปบอกแม่ย่าก่อนนะครับ เดี๋ยวนะ ไม่มีที่วาง ลุงยาหาไฟแช็กไม่ได้ นี่นะครับ เป็นวันที่ สิบเจ็ด เมษายนนะครับ หลังจากหวยออกเมื่อวานนี้เนาะ ก็ธูปดับเลยนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวลุงยาก็จะจุดธูป จุดธูปเสียงทายเลยเนาะ ลุงยาก็ตัดดอกบัว ดอกบัวที่บ้านมาบูชาแม่ย่านะครับ สวยงามมาก ครับ ลุงยาจะจุด ลมแรงมากเลยนะครับ ลมแรงมาก จุดไม่ได้แล้วลุงยาไม่จุดแล้วนะครับ ลมแรงมาก คงใส่คงต้องเขย่าแล้วนะครับอันนี้ อ่าไม่จุดแล้วเนาะ เดี๋ยวลุงยาก็จะรำเลยนะครับ ลมแรงมากเลยนะครับสงสัยเดี๋ยวต้องเขย่าเนาะ อ่าเดี๋ยวลุงยาจะเปิดรำหนึ่งเพลงนะครับ ก็ ลุงยาก็ <laughs> รำแก้บนจบหนึ่งเพลงแล้วนะครับลมแรงมากเลยนะครับ ก็พยายามจุดธูปเสี่ยงทาย <laughs> จุดไม่ติดแล้วนะครับ พอปักธูปแล้วลมแรงมากเลยนะครับ ลุงยาก็จะมาเขย่าเขย่าเลขเลยนะครับ ก็จะ เขียนเลขไว้แล้วก็ม้วนไว้ สิบเลขนะครับแล้วเดี๋ยวลุงยาก็จะขอเขย่าเลยนะครับขอแม่ย่าเนาะ ครับ สาธุสาธุสาธุ อ่าขอขอโชคขอลาภแม่ย่าอ่าสามตัวตรงๆด้วยเถิดสาธุสาธุ เลขแปดนะครับ เลขแปดเนาะ ครับ สาธุสาธุ เลขห้านะครับ เลขสุดท้าย เลขสุดท้ายนะครับ อ่าเมื่อกี้ได้แปดห้าแล้วเนาะ อ่านี่เป็นเลขหกนะครับ อ่ะนี่นะครับ อ่าเป็นเลขหกนะครับนี่นะครับมันจะชัดนะครับ เลขหก นะครับ สาธุสาธุอ่าลุงยาก็ได้เขย่าขอแม่ย่าได้อ่า แปดห้าแล้วก็หกนะครับวันนี้งวดวันที่หนึ่งพฤษพฤษภาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนาะ ก็อ่า อ่าถ้าเลขออกสามตัวตรงๆนะครับก็ถ้าถูกเนาะ <laughs> ลุงยาก็จะมาลำแก้บนถวายแม่ย่า หนึ่งเพลงนะครับแล้วก็ถวายอาหารข้าวหวานแล้วก็ถวายสังฆทานทานทานถ้า สร้างพระปฏิมากรทำบุญอุทิศให้แม่ย่านะครับถ้าถูกสามตัวตรงๆนะครับ อ่างวดหน้าเนาะงวดวันที่หนึ่งพฤษภาเนาะ อ่างวดนี้ก็ ขอให้อ่าเพื่อนๆที่รับชม อ่าเฮงๆรวยๆมีโชคมีลาภนะครับ <laughs> อ่า
ต้นลุงกู้
หลานหยิบได้อ่าแปดห้านะครับ
แปด
อ่าสี่แปดห้าลุงยาก็ไปตัดซื้อแปดห้าห้าแปดเนาะก็ถูกก็ลุงยาก็มา อ่าแก้บนที่แม่ย่าก็ทีนี้ก็
ห้า
อ่าฝากเพื่อนๆมีอ่าเป็นกำลังใจกดไลค์กดติดตามให้ลุงยาด้วยนะครับ เฮงๆรวยๆนะครับ